ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวงามที่ราคาเกษตรกรเนาะ จาก AT Farm หรือคอกของน้องอุ้ยครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องพร้อมกับงัวสาวนะครับแล้วก็งัวทองนะครับพี่น้อง ตัวใดสิถึกใจพี่น้องนะครับเนาะ นี่แหละมาเบิ่งกันเอา พิกัดอยู่ที่บ้านหนองคูขาดตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ชุดนี้เป็นงัวไม้สุโตนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีตัวงามๆสดๆเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เอาตัวใดที่มีจัดโปรบ่เดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ่งนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องก็ไปสายกับทางน้องเวงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอทีฟาร์มค่ะ มื้อนี้ก็มีงัวราคาเกษตรกรมาฝากคือเก่าแล้วค่ะ
เป็นแม่ลูกจักคู่น้องอุ้ยอยู่นี่
แม่ลูกนี่มีอยู่โคมเดียวค่ะที่มีงัวสาวสมัครเป็นงัวสาวกับงัวท้องแม่น
อ๋อ ครับผม
งัวสาวตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
เบอร์โทรติดต่อได้ค่ะ 0981273521 ID ไลน์กับเบอร์นี่แหละค่ะสำหรับการรับประกันประกันท้องประกันตำหนิ14 วันมีใบรับประกันเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
ส่งฟรี150 กิโล จ้ะ
เบอร์หนึ่งน้องอุ้ยจะตัวไหนครับ
เอาเป็นงัวสาวก็ได้
หรืองัวสาวตัวใหญ่นี่ป่ะ
เอาตัวแดงๆนี่ก็ได้จ้ะ
ตัวแดงอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องครับตัวนี้สูงใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ประมาณ 140ได้อยู่มั้งค่ะ
คง ใส่ 140น่าจะได้เด้อครับเด้อขายาวสูงใหญ่แดงเข้มแดงโบด ลูกพ่อได้อายุจักเดือนแล้วครับนี่
อายุประมาณ ปีค่ะประมาณ12-13 เดือนนี่แหละ
กันผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องครับนี่แต่ว่าตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่เด้อครับเด้อ
จ้ะ แม่น
ลูกพ่อได้ครับน้องอุ้ย
บ่ทราบพอคือกันค่ะ
อันนี้บ่ฮู้พอเด้อครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆจังซี่ใส่140เนี่ยอุ้ยเปิดไว้ที่เท่าใด
19,500ค่ะ
อันนี้ 19,500 พี่น้องนี่แหละงบมาถึง 20,000 AT Farm นะครับ ไผคือหางัวเลี้ยงนี่ทักมาได้โทรมาได้ตลอดแหละครับผม นี่เด้อ นี่เป็นงัวโบตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
อันนี้บ่มีค่ะ
เรื่อง
ไล่ย่างให้เพิ่น
ตำหนินี่เพิ่นรับประกันให้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งเล็บนะครับเนาะ
จ้ะไล่ย่างให้เพิ่น
นี่นะครับเบิ่งเล็บเบิ่งถ่ายยางนะครับเนาะอันนี้ไล่ให้เบิ่งถ่ายยางนี่ครับพี่น้อง นี่เด้อผู้ใดมักตัวใดก็มาเอานะครับเนาะ นี่ พี่ตัวนึงอยู่ทางพี่เด้อพี่น้องครับคนไปแล้วพี่น้องครับ เอาคน
เดี๋ยวยังคอยขอเบิ่งรูปที่อังก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะขอเบิ่งรูปอีกนะครับพี่น้องครับเอาสิพาไปเบิ่งตัวที่สองครับผม
จ้ะแม่น ตัวที่สองเอาตัวแดงๆนั่นก็ได้
ตัวแดงนี่หนาเด้อครับ ตัวนี้ก็ใส่130ได้แล้วล่ะพี่น้อง30 กว่าๆ130กว่าๆนะครับตัวนี้หนาขึ้นมาอีกนะครับเด้อพี่น้องน้องตัวนี้ก็10
133ค่ะวัดแล้ว
เดือนได้ไป
ประมาณ10-11 เดือนนี่แหละค่ะ
เนาะ10 เดือนนี่แหละพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
นี่งบว่าท่านถึงปีแท้ๆตัวนี้
แม่นวัดถึงปี
สูง 133ลูกพอได้ครับ
จ้ะ ไอ้ลูกบ่มีใบค่ะ
บ่มีใบเด้อครับเด้อแต่โตงามดีอยู่เปิดเท่าไหร่ครับน้องอุ้ยตัวนี้
24,000ค่ะ
ตัวนี้ 24,000นะครับผู้ใดได้อยากได้นั่นหนาแล้วก็เอาไปเป็นแม่บอกเนาะตัวนี้ก็เหมาะเลยแหละพี่น้องครับอันนี้น่าจะลูกหลอดนะครับพี่น้องครับนี่ เบิ้งลูกเบิ้งทรงนี่แข้งขาถือว่าใหญ่ดีอยู่ครับสีเข้มนะครับเนาะ นี่ขอบหูดำโบดนะครับพี่น้อง
ไปพันเร็ว
อันนี้ต่อรองได้อีกนะน้องอุ้ยเนาะ
คุยได้อยู่ค่ะ
แต่ก็ของเขาไอ้คลิปนี้ส่ง ส่งฟรีฮอดไสครับ100โล
150 โลค่ะ
โอ้150โลตัวพี่น้องครับเอาส่งฟรี150โลนะครับเนาะ
แม่น แม่น
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางครับพี่น้องครับนี่เด้อ เงาหางกะค่อนข้างที่จะใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะนี่แหละมาเบิ่งเอานี่ผู้ใดบ่ท่านเห็นตัวแรกครับพี่น้องครับ
นั่นตัวนั้น 19,500ค่ะ
นี่ตัวใหญ่ๆ ตัวนั้น19,500นี่ตัวเบอร์หนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งข้าง
อะไรอยู่
นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเด้อ นี่เลือกเอาพี่น้องงัวสาวหลายตัวอยู่ นี่เบื้องหน้าตรงครับ นี่อยากได้มีให้2เบอร์เลยพี่น้องครับเดี๋ยวเบอร์ที่3เบอร์ใดครับน้องอุ้ย
เอาตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นนวลน่ะตัวสาวน้อย
ตัวนี้ก็หนาคือกันนะครับตัวนี้เนื้อหนังหนาพี่ความลึกนะครับเนาะ
ตัวนั้นหนาลึกแฮงค่ะ
น้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ6 เดือนค่ะ
ประมาณ6เดือนนะครับพี่น้องโอ้ทรงเป็นปานบามันลอยเลย
จ้ะแม่น
ตัวนี้ของหางบางใหญ่หนานะครับ
จ้ะ
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
125ค่ะ
อันนี้คือวัดแล้วเนาะ
วัดแล้วค่ะวัดว่าหั่น
อันนี้วัดให้แล้วสูง125นะครับ
ยืนดีด้วยลูกโอเค
นี่ตัวนี้สูง125เดี๋ยวจะพาเบิ่งราคาครับตัวนี้อุ้ยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ตัวนี้เอา 18,500
ตัวนี้ 18,500 พี่น้องครับเดี๋ยวที่ให้เบิ่ง
แม่นค่ะ โอเค
แผ่นหลังจากให้เห็นหลังตัวนี้อยู่ดอกครับนี่ผู้ใดมัก เจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับเนาะตัวนี้เบื้องหน้าตรงครับผม นี่ หน้าตรงนะครับเนาะเดี๋ยวเอานี่เบื้องเล็บ2ตัวไปน้ำตัวนี้คือตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่เลยแหละ 19,500นะครับ นี่เสียให้เบื้องทายยางของแม่นี่นะครับ นี่ นี่ยางหนานะครับเนาะ
ตำนี้ก็สิมีแต่ปลายหางขาดได้
นี่เบื้องเงาหางตอนนี้ก็จะมี
แม่นก็เคยเป็นลำปีนิดหน่อย
ปลายหางขาดแล้วก็เคยเป็นลำปีมาแต่หายแล้วล่ะครับผม
จ้ะแม่น
แทบจะบ่เห็นห้อยแล้วแหละ
ทรงดีเลยล่ะค่ะงัวตัวนี้
นี่ ตัวนี้งามเลยเด้อพี่น้องครับนี่เบื้องกล้ามนี่เป็นมัดๆเลยล่ะครับผม เบื้อง ชัดๆไป เนาะ นี่ เอาให้เบิ้ง3เบอร์งัวสาวล้วนๆนะครับมักตัวไหนหรืออยากจะยกชุด3ตัวนี้ไปก็ได้เด้อพี่น้อง นี่ เลือกเอา เบิ้งมุกไกลๆกว้างๆน้ำครับ ตัวใหญ่นะครับ3เบอร์เบอร์4ครับผม
บ่ที่โตหัวโล้นเนี่ย
ตัวนี้เป็นโลนธรรมชาติพร้อมเด้อพี่น้อง
โล้นธรรมชาติค่ะ
ตัวนี้ใส่130เท่าไหร่
130บวกอยู่ไอ้
130กว่าเด้อครับเด้อนี่เป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้องครับลึกดีได้อล่ะตัวนี้ก็ได้
จ้ะแม่น
อันนี้นี่งัวประมาณจักเดือนก่อน
ประมาณ10 เดือนค่ะ
10 เดือนนะครับพี่น้อง
จ้ะแม่น
นี่เป็นงัวโบดนะครับเด้อก็ค่อนข้างที่จะหนาดีขึ้นกันแล้วการลักษณะเด่นผู้ใดหาโลนธรรมชาติเอาตัวนี้133หรือยังต่ำได้เลยตัวนี้ เอ้ยเปิดเท่าไหร่ตัวตึงสิ
ตัวนี้ 18,500ค่ะ
ตัวนี้ 18,500เด้อครับพี่น้องครับงอหมื่นกว่าบาทนี่ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ 18,500นะครับเนาะนี่เบื้องหน้าตาตัวนี้เป็นโลนธรรมชาติเด้อครับ
จ้ะแม่น
ต่อได้สุโตเด้อพี่น้อง
คุยได้สุโตค่ะ
พูดคุยต่อรองได้อีกสุโต
ยกหลายโตแฮ่งลดได้หลายอ้าย
นี่เบื้องเล็บยกชุดไปตั้งฟาร์มของเราได้หลายสัมพี่น้องครับ นี่เลือกเบื้องเอานะครับเนาะมักตัวไหนพี่น้องครับ นี่ที่ท้ายเบื้องมุ้งกว้างๆให้ไปน้ำนะครับเนาะ หางยาวดีนะครับ
ตัวละ10,000 กว่าบาทได้3ตัวนี้
ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะสามตัวนี้ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับเลือกเอา
แม่นค่ะ
มักใส่ใดนะครับเนาะ ตัวนี้คือยืนดีทางหนาทางยืนดีพี่น้องเอ้ยเอานี่เลือกเอานะครับ เบอร์ต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นงัวท้องก็ได้
ต่อไปสิเป็นงัวท้องนะพี่น้องครับ งัวท้องแม่นี่นี่ท้องจักเดือนท้องพ่อใดครับ
สาวท้องแรกคมโตอ้าย
เป็นงัวท้องแรกโค้มโตเด้อพี่น้องเด้อ
หมอตรวจว่า5 เดือนแต่ว่านมมันลงคุมื้อคุมื้อ
<laughs>
บ่แน่ใจว่า
หมอ
จ้ะ
หมอตรวจว่า5 เดือนหลายๆคนสึกว่าไปเพิ่นว่า6-7 เดือนบางทีก็คลอดก่อนมันก็บ่แน่นอนเด้อพี่น้องครับ
แต่ว่าท้อง 100% น่ะค่ะ
เพราะว่าเขาบ่รู้ว่าเพิ่นสมมื้อใดแท้นะครับเนาะนี่นะครับท้อง 100% ส้นสูงตัวนี้เท่าไหร่น้องวิน
เพราะว่านมมันลงแล้วค่ะ ประมาณ148ได้ค่ะ
148ได้เด้อครับพี่น้องครับ148ได้นะครับเดี๋ยวสิถามราคาให้ตัวนี้ผู้ใดหางัวสาวท้องแรกตัวใหญ่อุ้ยว่าไว้เท่าไหร่
29,500ค่ะ
ตัวนี้29,500เองพี่น้องครับ อันนี้ยังต่อได้อีกนะครับเด้อ
ต่อได้ค่ะ
ต่อได้อีกนี่ก็ถือว่าลึกดีดอกพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ เป็นเครื่องอมนะครับเนาะแต่ตัวใหญ่ดีนะครับเนาะเอาเดี๋ยวเอาเบิ้งมุมกว้างๆงัวบ่เป็นตัวไหนนะครับสูงเกือบ150คนนี้ผู้จูงเป็นสูง180นะครับพี่น้อง180กว่าๆนะครับนี่เบิ้งหน้าตรงนะครับเบิ้งชัดๆนี่แหละพี่น้องดูทีละจุดไปหูเชิงเชิงคือตัวเล็บเหียนๆครับผมเอาเบิ้งถ่ายยางจังน้อยนะครับขาถั่วขาสอนบ่เดี๋ยวผมสิพาเบิ้งนะครับเนาะเอาเดินลูกเดิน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 มาจอดเล็กก็ได้นี่ข้างขวาเบิ้งถ่ายยางไปน้ำครับเดี๋ยวพาเบิ้งข้างซ้ายพี่น้องนี่อ่ะนี่ง่ายกับข้างนี้อ่ะเอาไปจอดเลยนะครับเนาะโอ้เด็ดครับพี่น้องครับมีแต่งามนี่แหละ AT Farm นะครับนี่เด็ดจริงนะครับนี่แหละมาเลือกมาชมเอารถพี่น้องนี่เบิ่งเอาก็ต่อไปเป็นแม่ลูกแม่นบ่
งัวท้องคือกันอ้าย
โอ้งัวท้องคือกัน
แม่น
ตัวนั้นต่อไปง่ายครับพี่น้องบัดนี้
ตัวนั้นแฮงหนาลึก
ตัวนี้น่าจะใส่150ได้อยู่เนาะตัวนี้เห็นบ่
ตัวนี้ร้อยประมาณ145ค่ะ
145นะครับตัวนี้สูงกัน
มันอ่างดี
มันอ่างนะครับพี่น้องอ่ะใส่ประมาณ145แต่อ่างง่ายบักคักพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ก็ใกล้คลอดแล้วค่ะ
ตัวนี้ใกล้คลอด
ประมาณ 7 เดือนกว่าแล้ว
ขยับหน้านิดนึงครับอ่ะตัวนี้เป็นงัวโบดนะครับค่อนข้างที่จะอ่างใหญ่นะครับเนาะแขนอันตันเลย อันนี้ผมมาท่านในหูราคาจากโตนะครับหูไปพร้อมกับพี่น้องนี่แหละท้องก็พอได้ครับน้องวิ
ท้องคมโตคือกันค่ะ
โคมโตนะครับพี่น้อง
จ้ะแม่น
เป็นงัวลูกไหนครับ
ว่าลูกตัวที่สองในท้องอ่ะ
ลูกที่สองนะครับเด้อตัวนี้เป็นหูสันเอาตัวนี้เปิดไว้ที
จ้ะ เอา29,500
เอาไหมก็นะครับ
29,500 บาท
ตัวละสองนี่29,500พี่น้องเอาเลือกเอาเลยตัวนั้นได้สูงกว่าเนาะ
แม่นค่ะ แม่นตัวนั้นได้สูงตัวนี้ได้อ้าง
ตัวนี้ได้อ้างได้โบดพี่น้องครับ เลือกเอานะครับเนาะนี่อ่ะพี่น้องครับนี่เด้อผู้ใดหางัวถึกๆอยู่นะครับเนาะนี่ผมว่าน่าจะถูกใจเลยพี่น้องครับนี่ นี่ เบิ่งเอาอ่างไงว่าลูกที่สองสดๆดีอยู่พี่น้อง เอา ซื้อได้สุดตัวได้หลายพี่น้องสำหรับผู้ใดมักงัวถือแล้วก็งามพร้อมนะครับเนาะผู้ใดบ่ซื้อในคลิปนี้ก็อาจจะเสียดายสำหรับครับผมรอคลิปหน้านะครับเนาะ ผู้ใดโทรไปเดี๋ยวก่อนเอาเบิ่งทายยางครับบัดนี้ เดินเดินเดินลูกเดิน เรียบเป็นเห็นดีนะครับเด้อให้เบิ่งทายยางนะครับเนาะ เล็บสวยๆเลยนะครับ นี่อ่างๆใหญ่ๆนี่ให้เบิ่งเล็บครับพี่น้องครับนี่แหละเล็บเป็นเหียน นี่ ตัว อ่างนี้29,500ให้เสื้อนี่ไหม นี่นะครับเด้อเอานี่แหละครับ
ไปเสาบุญกันเลยโย
นี่
เสาบุญ
นะครับเด้อ29,500จับโยนขามไปไปโยค่ากระเด็กกำไรตัว นะครับ ต่อไปสิเป็นแม่ลูก
ต่อไปเอาเป็นชุด3เนี่ยชุดสุดท้าย
ใส่ท่านไหนเหมือนติมี3อยู่ติ
แม่นอันนั้นมีกำพร้าตัวนึงกับแม่ลูก
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับอันตัวนี้เป็นแม่ลูกบ่ได้ โอ้ตัวนี้มันบ่
ตัวนี้จัดกำพร้าให้น้ำค่ะยกเป็นยก 3ตัว
โอ้เป็น เป็นชุด ตั้งฟาร์มไปก็ได้พี่น้องครับเป็นแม่ลูกแล้วก็แถมงัวสาวตัวนี้ไปให้น้ำสาวก็เป็นออก แดงขอบเปลือกนะครับเป็นโบดพร้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่ขาวลูกแดงโบดนะครับเด้อแม่ แม่เครื่องดำบ่แม่ก็เกือบโบดหมดแหละพี่น้องครับ
ประมาณ 90% น่ะ
90% ตัวแม่ขาวๆนั่น
ตัวนี้เป็นสาวน้อยโบดค่ะ
ตัวนี้สาวน้อยโบดนี่จัดเต็ม
จ้ะแม่น
ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้มา
เอาตัวเอาไปเลยก็ได้นี่นะครับไหนวะออกมาลูกมาตัวสาวนี่อายุจักเดือนละครับ
ประมาณ6 เดือนค่ะ
ประมาณ6 เดือนเด้อพี่น้องสูงเท่าไหร่แล้ว
125ค่ะ
125ได้เด้อครับเด้อประมาณ6 เดือนนะครับเนาะตัวนี้เป็นโบดแบบจะเต็มเบื้องหน้าบนสู้ในลูกนี่นี่นะครับเนาะ125ก็ค่อนข้างที่จะโตใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง คู่นี้ครับบัดนี้ คู่นี้นี่ลูกพ่อได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้นี่ลูกบ่มีพ่ออ้าย
อันนี้ลูกบ่ห่วงพ่อเด้อครับแดงดี
ประมาณ 3 เดือนค่ะ
ประมาณ3 เดือนแล้วก็แดงดีเด้อพี่น้องแม่เป็นลูกที่ไหนครับนี่
ลูกตัวที่3ค่ะ
ลูกตัวที่3แม่ท้องว่างเนาะ
แม่น
แม่ท้องว่างแม่สูงเท่าไหร่ครับ
137ค่ะ
แม่137เด้อครับพี่น้องครับเอาอันนี้เป็นชุดได้3กับตัวเมื่อกี้นะครับเด้อ
ค่ะ
ชุดนี้อุ้ยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
29,500ค่ะ
ตัวนี้29,500จับหาร3มั้งพี่น้องได้ตัวเท่าไหร่นะครับเนาะนี่
ลูกมันสิมีตำหนิได้
มีหยัง
ตำหนิอยู่จิ๋มมันสิบ่สวยปานใดแต่ว่าก็มีลูกมีหยังในปกตินั่นแหละค่ะ นิดหน่อยเด้อค่ะเดี๋ยวให้ Boonchoo ขึ้นรูปให้ก็ได้
ขึ้นรูปให้มันบ่
แม่นค่ะนิดหน่อย
ครับ
ขันบ่บอกก็บ่ฮู้ค่ะแต่ว่าบอกก่อน
บอกก่อนเอ้าชุดนี้ครับกับตัวเท่านี้เด้อครับเด้อ
แม่นค่ะแม่น
29,000ตัวเนาะ
แม่น 29,500
ตึกตัวละจักพันพี่น้องครับบ่ถึงหมื่นหรอกตัวหลักพันเนาะ
ตัวละบ่ถึงหมื่นค่ะ
ตัวละบ่ถึงหมื่นนะครับเนาะ ไปเดินไปลูกข้างหน้าไปเร็วเอาไปเข้ากลุ่มกัน นี่ชุดนี้แหละพี่น้องครับ นี่แหละ เอาเลือกเอามีแต่งามๆครับผมผู้ใดเห็นว่าชัดจังไหนก็ทักขอรูปเพิ่นได้เด้อพี่น้องสงสัยในเรื่องตำหนิเท่าใดค่าส่งเป็นจังไดต่อได้หน่อยได้หลายเท่าใดพี่น้องโทรเอาเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้น้องวีเพิ่นเว้าง่ายอยู่ดอกพี่น้องครับ
จ้ะแม่น
กะมีให้แค่นี้น้องวีเนาะ
แม่นค่ะ
เอายกไปโลดผู้ใดเงินงบถึงพี่น้องครับได้บ่หน่อยตัวแม่ล้วนๆ กะคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับสำหรับ AT Farm แล้วก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ